ล่าช้าไปบ้างนะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเป่าเค้กหนูขอกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่
ไม่ต้องร้อง
เชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในตัวน้องอ้อมนะคะ
ร้องไปเลยลูกร้องไปเลย
ขอบคุณ
ใช่
พี่ๆศิลปินทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ ให้ความรักแล้วก็เอ็นดูกับตัวหนูนะคะ คือไม่ต้องเอ่ยปากเลยมาช่วยกันทุกคนถึงจะดึกแค่ไหนก็ไม่บ่นกันเลย ที่สำคัญนะคะกราบขอบพระคุณแฟนคลับ ขอบคุณแฟนคลับบ้านมาลัยนาคนะคะ ขอบคุณป้าป้าย่าย่าขอบคุณแม่แม่นะคะ ขอบคุณแฟนคลับพี่โน่นะคะ ขอบคุณ ครอบครัว NR นะคะ ขอบคุณ
บ้านอดิเทพด้วย
<laughs> ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณ ไม่รู้จะกล่าวคำว่าอะไรคือปีนี้เป็นปีที่ตื้นตันมากนะคะ
ดีใจจริงๆ
คือ เด็กน้อยคนหนึ่งนะคะ ปีนี้อายุ 20 แล้วนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนจะรักแล้วก็ เอ็นดูหนูแบบนี้ไปนานๆนะคะ สัญญาว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังจะพัฒนาต่อไปนะคะ
อ่ะ ปรบมือดังๆให้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วมาร่วมอวยพรวันเกิดกัน
ขอบคุณมากๆ
ขอเชิญศิลปินทุกท่านด้านหลังเวทีนะครับมาแสดงความยินดีแล้วก็
ขอเชิญศิลปินครับ
มาร่วมด้านหน้าเวทีกันทุกท่านเลยนะครับที่ยังอยู่
วันนี้ ได้เกียรติจากสส
พร้อมเนี่ยอ้าวเฮ้ยเทียนดับ เรามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องอ้อมณัฐฐามณีกันนะครับ นี่ อาร์ตอาราดินไม่ค่อยรีบเลยออกมาก่อนแล้วเนี่ย
นะ รู้สึกพอหลานสาวโตแล้วมึงกับกูแก่ไหมปีนี้
กูยังไม่แก่ มึงแก่ไปก่อนคนเดียว
ปีนี้นี่คือสำคัญมากเลย
แก่ เห็นไหมแต่ตัวแค่นี้
20 ปีแล้ว ครบ 20 ปีแล้วก็
20แล้วเนี่ย
20แล้วเหรอน้องอ้อม
เมื่อก่อน
ใช่
โอ้โหนี่
เป็นสาว
พี่
เป็นสาวแล้วเมื่อก่อนกอดได้เดี๋ยวนี้กอดไม่ได้แล้ว
เห็นมา32 ปีแล้วอะ แสดงว่าเขาอยู่นานกันมากเลยนะ
พี่ แล้วก็เป็นณัฐฐามณีปีแรกด้วยนะคะขอบคุณจริงๆ
ณัฐฐามณีครับ
ปีนี้หลานอาเท่าไหร่นะ
20
20 เฮ้ย
ปีนี้ช่องเก้าเท่าไหร่ฮะ
อ่อนกว่าเราแค่8 ปีเองนะ
ไอ้ป้าอ้าว นี่นะครับเป็นผู้กำเนิดบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาค่อยๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
เอาเค้กเหรอ
เดี๋ยว เมื่อกี้กูบอกว่าเดี๋ยวมาร่วมอวยพรแล้วทำไมมึงไม่แต่งตัวให้มันดีๆกว่านี้
อย่าลุกเดี๋ยวคนเห็น เฮ้ยตูดพูดไม่ได้
อ่ะศิลปินข้างหลังนะครับ
ออกครับออกครับ
รอซาวก่อนรอซาวก่อนนะฮะเดี๋ยวเอกชัยราชันนะครับยังอยู่น้องเจนขุนทองแล้วก็น้องเอิร์ธเฟส
Happy birthday to you
ยัง รอซาวก่อนดิ
ให้โชคดีสุขีวัน
สุ ยัง รอซาวก่อน
ระหว่างนี้ขอขอบคุณ
ขอบคุณใคร
คุณลุงด้วยนะคะ
ครับ
คุณลุงข้างหลัง
เอาเป็นเพื่อนเหรอเนี่ย ช่วงนี้เราจะพบกับโฆษณาก่อนขั้นเวลานะครับ ใช่ไหม
เดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดถอดสูทผมใส่หน่อยผมดูไม่สุภาพเลยว่ะ
เอาจริงเหรอไป
พี่ชายหนูหล่อตลอดเวลาอยู่แล้ว Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ปอปอ
Birthday to you. Happy birthday to you.
เป็นวันเกิดที่ยาวมากนะร่ำรวยชื่อเสียงเงินทอง
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
ปอมปอมปอม
ผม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 
ปอมปอมปอม
ผมผมผม
ปอ ยโย
ผมผมผม
โอ้ยโย
ผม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  ก็พอแล้วพอแล้ว อ่ะ Happy birthday to you
ปอมปอมปอ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ม
อ่ะเราจะให้ คุณพ่อขวัญใจนะครับเป็นตัวแทนฝั่งศิลปินรับเชิญทั้งหมด อวยพรให้กับน้องอ้อม แล้วก็พี่หนุ่มเทพชัยหนึ่งคนนะครับอวยพร
ก็ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะแม่ๆพี่ๆทุกคนนะแฟนคลับของทุกๆคนที่มาในงานวันเกิดของน้องอ้อมวันนี้ก็เป็นเวลาที่ ยาวนานนะครับ20 ปี นะตั้งแต่น้องอ้อมยังไม่เกิดนะคุณพ่อแล้วก็คุณปู่ก็นำคณะมาลัยนาคตลอดมามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักของทุกท่านตอนนี้ก็เป็นช่วง ต่อของน้องอ้อมกับน้องอ้ำและต่อไปก็จะเป็นน้องสมาร์ทนะก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคุณปู่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้อยู่ดูความสำเร็จของหลานๆได้มากแค่ไหน
อยู่ฮะยังอยู่อีกนาน
นะ เพราะว่าปีนี้ก็70แล้วนะจริงๆแล้วไม่ค่อยได้ออกด้านหน้าเวที นะตอนนี้ก็มาเป็นกำลังให้หลานสาวให้สู้ต่อไปนะก็ขอให้เป็นที่รักของแม่ๆพี่ๆทุกคนที่รักน้องอ้อมนะครับก็ดูแล มีอะไรไม่ดีก็ตักเตือนได้นะครับเพราะว่าน้องอ้อมยังเด็กนะครับ บางทีทำอะไรไม่ถูกตาถูกใจท่านก็ขอให้ติขอให้บอกนะลูกจะได้เป็นที่รักของทุกท่านตลอดไปนะก็ขอ ให้ น้องอ้อมเป็นที่รักนะโด่งดังมีชื่อเสียงในวงการลิเกไปอีกนานแสนนานครับ
ขอเสียงปรบมือกับคุณพ่อขวัญใจมาเลยนะครับอ่ะอีกหนึ่งท่านนะครับคุณพี่ พี่เทพฮะพี่เทพให้ความร่วมมือหน่อยครับ ให้ความร่วมมือหน่อยครับอวยพรให้กับหลานหน่อย
อาวุ โส
อาวุโสนะเป็นตัวแทน
หล่อ
หนุ่มที่สุดหนุ่มที่สุด
หนุ่มน้อยก็แต่ก็ยังหล่ออยู่
อันนี้เขาหนุ่มตลอดกาล
ไม่ใช่ครับก็เห็นแววน้องอ้อมนะครับก็ต่อไปก็คงจะมาแทนคุณแม่ของระพีพรนะครับน้องสมาร์ทก็มาแทนคุณพ่อเฉลิมชัย
ใช่ฮะ
มันเป็นไปตามกาลเวลาของทุกคนต้องเป็นเช่นนี้นะครับ ก็ วันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดก็เริ่มจากวันนี้เลยทุกคนก็มองเห็นแล้วว่ามองเห็นแววน้องอ้อมแล้วว่ามีความ เก่งทางด้านศิลปินลิเกนะครับทั้งทางรำและร้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ช่วยให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยส่งดาวดวงน้อยดวงนี้ที่เริ่มจะมีแสงออกมา ขอให้ช่วย ดันเขาส่งเสริมให้อยู่บนท้องฟ้าให้แสงดวงดาวดวงนี้แจ่มเจิดจ้าอีกสักหนึ่งดวงนะครับขอบพระคุณมาก
ปรบมือ กับขอบคุณพี่ชายนะครับ แล้วเดี๋ยวคนสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวจะช้าขอให้คุณพ่อ เฉลิมชัยใช่ไหม พูดยัง
ผมอวยพรลูกสาวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ต้องพูดด้วยเหรอ ครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับไปยังท่านผู้ชม ท่านผู้เกียรติทุกๆท่านนะครับสำหรับในคืนนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของ น้องอ้อมณัฐฐามณีมาลัยนาคนะครับก็ขอให้ลูกสาวของพ่อนะครับที่มีความตั้งใจภาคเพียรและบากบั่นด้วยดีเสมอมา การกระทำเท่านั้นที่บ่งบอกถึงอนาคตและความจริงใจที่จะยืนหยัดต่อสู้ อยู่บนผืนเวทีแห่งนี้ขอให้ประสบแต่ความสุขและความเจริญในหน้าที่การงานทางด้านลิเก
ครับ
ขอให้ลูกของพ่อ ตั้งใจและทำต่อไป
ขอเสียงปรบมือให้กับเฉลิมชัยด้วยขอบคุณมากครับกอดลูกแล้วกอดแม่หน่อยครับ
เพื่อครอบครัวของ
ทำไม โอเคใช่ไหม
ขอให้ พี่หมีกับพี่แอดมีความสุขมาก
ไม่ใช่งาน ไม่ใช่งาน
ไม่ใช่
ไม่
แต่ง
ใช่
หลานอ๋อ มันเกิดหลานนะครับขอบคุณศิลปินทุกท่านด้วยนะครับแล้วยังไงเราร้องเพลงกันต่อเลยศิลปินอีกหลายท่านคุณ อวยพรใครอ่ะ
คุณแม่อวยพรเลย
แม่เขาไม่อวยพรอยู่แล้ว
คุณแม่ครับแม่
เดี๋ยว
แม่เขาไม่อวยพรที่บ้าน
ต้อง เขาไม่ได้อวยพร
คุณแม่ไม่อวยพรแม่ไม่อวยพรเลยเหรอ
เป็นกิจลักษณะคุณละพิพร
เดี๋ยวแหล่เดี๋ยวผมทำดนตรีให้อวยพรคุณแม่มาอวยพรนี่
เขาอวยพรยังไงฮะ อ๋อเดี๋ยวให้นภิพรแหล่เลยฮะ
แหล่เดี๋ยวผมทำเจ๋งเต้ง
อ้าวอ้อมขอบคุณแฟนคลับอีกสักรอบหนึ่ง ท่านผู้ชมอีกสักรอบหนึ่ง
ขอบคุณอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าหากว่า ขอบคุณไม่ทั่วถึงนะคะกล่าวขอบคุณไม่ทั่วถึงต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆจากใจนะคะที่มาชมมาเชียร์กันนะคะ ถึงบางท่านอาจจะไม่เคยรู้จักณัฐฐามณีเลยก็ยังมานั่งชมนั่งเชียร์อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ เราฟังผลงานจากศิลปินของท่านนะคะที่ท่าน
จาก พระเอกขุนทองเลย
ชื่นชอบกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ปรบมืออีกสักครั้งให้กับน้องอ้อมเจ้าของวันเกิดวันนี้สวยเลย